เที่ยวไหมคะ ฮะ อะไรนะครับ เที่ยวไหม แถวนี้เอง แล้วโรงแรมอยู่ไหนครับ อยู่แถวๆเนี้ยข้างหน้านี้เอง แล้วคิดยังไงครับ ราคาเท่าไหร่ 500ฮะ เท่าไหร่นะ 500ห้องแอร์หรือพัดลมครับ แอร์ก็ได้ พัดลมก็ได้ แอร์เพิ่ม120 บาท แพงเกิน พัดลมอ่ะ80 บาท แล้วห้องพัดลมล่ะ เป็นไง เย็นไหม พัดลมเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง พัดลมบลูทูธเหรอ เที่ยวไหม ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวลดให้ แล้วทำอะไรได้บ้างล่ะ ก็ทำได้ทุกอย่างอะนะ ให้ด้วย ลดหน่อยไหม ลดหน่อยเถอะ ไม่ได้ ราคานี้ไม่ผ่านในหน้านะ ราคาตรงจ้า เดี๋ยวมารับ ขอวนรถรอบตรงนี้แป๊บหนึ่ง ไม่ได้ คุยแล้วต้องเอา กัน มา